สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับเปิดบัญชีกับ XM ในวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอัปเดตสถานการณ์ทองคำในรอบบ่ายวันนี้กันสักนิดหนึ่ง เริ่มต้นกันที่ในส่วนของตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกันก่อนเลยนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ หลังจากล่าสุดที่ขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านที่ระดับ 1.582% ยังไม่สามารถที่จะผ่านได้นะครับ มีการปรับตัวย่อลงมานิดนึง หลังจากนั้นก็เริ่มทยอยฟื้นตัวในแท่งเทียนปัจจุบันครับ เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำของเรานะครับนักทุนในแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีแท่งสีแดงๆให้เห็นครับ หลังจากก่อนหน้านี้ประมาณ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ระดับต่ำสุดที่เคยทำไว้คืนที่ผ่านมา 1,890 กว่าๆขึ้นมาจนถึงนะครับจุดสูงสุดระหว่างวันอยู่ที่ประมาณ 1,903 ครับนอกจากนี้แล้วราคาทองคำนะครับในปัจจุบันยังคงได้รับแรงกดดันจากการที่ดัชนี Dollar Index ครับเหมือนจะมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับจากก่อนหน้านี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็เริ่มมีการชะลอกำลังและทุกท่านวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณ 90.042 ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวข่าวกันบ้างดีกว่านะครับทางด้านของสำนักข่าว FX Street วันนี้ได้ให้ในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตลาดก็ยังคงให้โฟกัสนะครับไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในช่วงของวันศุกร์ครับซึ่งก็คือตัวเลข Core PCE ในรูปแบบรายปีนั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญมากๆเลยที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยใช้เอาไว้ดูนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าตัวประเด็นดังกล่าวนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อทองคำก็เป็นได้เหมือนกันครับนักทุน ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวแนวต้านกันก่อนดีกว่าครับสำหรับอุปสรรค ของนักทุนหน้าบายจะอยู่ที่บริเวณไหนบ้าง เบื้องต้นตัวของสำนักข่าวแจ้งไว้นะครับว่าไฮที่เขาขึ้นไปทำมาเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะอยู่ในเลนส์บริเวณประมาณ 1,913 ประมาณนี้นะครับขออภัยครับ 1,912 1,913 บริเวณใกล้เคียง ถ้าสูงกว่านั้นนิดนึงนะครับจะเป็น 1,915 ที่นักลงทุนฝั่งขาบายจะต้องขึ้นไปทดสอบก่อน หากว่าหลุด 1,915 ได้ก็มีโอกาสครับที่จะวิ่งขึ้นไปแตะบริเวณ 1,960 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดนะครับนักทุนที่เคยทำไว้ในปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นรอบเดือนที่ใกล้เคียงกับพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าไฮต่อไปที่สำนักข่าวให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไฮสูงสุดที่เคยทำไว้ในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 ครับที่ระดับ 1,966 แต่ถ้าหากว่าราคาทองคำมีการปรับตัวย่อกลับลงมานะครับก็จะต้องลงมาทดสอบกับบริเวณแนวรับที่ระดับ 1,889 ก่อน ซึ่งแน่นอนคือที่ผ่านมาเกือบจะถึงแล้วนะครับ แล้วถ้าหากว่าหลุด 1,889 ลงไปเนี่ยก็จะมีการ test แถวๆประมาณ 1,850 1,840 1,806 แล้วก็ลงไป test ที่แนวรับจิตวิทยาที่ระดับ 1,800 ตามลำดับครับผม และนี่ก็คือในส่วนของตัวสถานการณ์ทองคำในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ที่ XM เรามองหาวิธีการที่จะตอบแทนลูกค้าของเราอยู่เสมอสำหรับความภักดีและการสนับสนุนจากลูกค้าที่มีให้กับเรา ขอแนะนำโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ XM เชิญชวนเพื่อนของคุณมาเข้าร่วมกับ XM คุณสามารถได้รับเงินสูงสุด 35 เหรียญสำหรับการแนะนำที่สำเร็จแต่ละครั้ง ยิ่งคุณเชิญชวนเพื่อนเข้ามาได้มากเท่าใด คุณก็ยิ่งจะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้น แชร์ลิงก์ของคุณไปบนโซเชียลมีเดียหรือเชิญชวนเพื่อนผ่านทางอีเมล และติดตามความคืบหน้าของเพื่อนที่คุณแนะนำมาได้ทางแดชบอร์ด แล้วเพื่อนของคุณล่ะ พวกเขาจะได้รับเครดิต 50 เหรียญสำหรับใช้ในการเทรด ใช้แล้วมันง่ายมาก มาเข้าร่วมโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ XM และเริ่มรับเงินได้แล้ววันนี้